สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี ห้าร้อยเก้าสิบแปด ข้อถามหน่อยค่ะพอดีอายุ ห้าสิบหก ปี มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แต่จ่ายไม่ครบ สิบห้า ปี ตอนนี้จ่าย สิบสอง ปี ถูกเลิกจ้างงาน จะได้รับเงินบำเหน็จ ถ้าจะต่อมาตรา 39 เลยได้ไหม และสามารถใช้สิทธิ์ทันทีหลังจากนั้นหรือไม่คะ เพราะอยากได้ประกันค่ารักษาพยาบาลตลอดชีวิตค่ะ ได้ครับ เพราะอะไร เพราะถ้าคุณสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้ ความคุ้มครองเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยไม่ขาดช่วงอย่างแน่นอน เนื่องจากว่าเมื่อคุณออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนี่ยครับ ความคุ้มครองเนี่ยจะอยู่กับคุณต่อไปอีกไม่เกิน หก เดือน และกฎกติกาในการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็คือต้องสมัครภายในเวลาไม่เกิน หก เดือน หลังจากความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สิ้นสุดลง ดังนั้นถ้าคุณสมัครมาตรา สามสิบเก้า ได้ ความคุ้มครองเรื่องของการรักษาพยาบาลก็ต่อเนื่องไปไม่มีการขาดช่วงอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องรับบำเหน็จเนี่ย ถ้าคุณจะรับ คุณก็ต้องรับก่อนสมัครมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ถ้าคุณสมัครมาตรา สามสิบเก้า แล้ว คุณไม่มีสิทธิ์แล้วนะ เพราะคุณได้กลับมาเป็นผู้ประกันตนนะครับ อ่ะ แต่ว่าคงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณถาม คุณคงอยากจะรู้ว่า พอเป็นมาตรา สามสิบเก้า เนี่ย สิทธิ์มันจะต่อเนื่องไหม คำตอบก็คือต่อเนื่องครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ